เขมรจบแล้วเมื่อจีนโบกมือลา ไม่ให้ทุนเขมรแล้ว ตอนนี้เขมรนั่งไม่ติด เที่ยวขอเงินประเทศต่างๆไปเรื่อยๆ เขมรถูกตัดหางปล่อยวัดเรียบร้อยแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ สื่อดังเผยนะครับ ปีนี้จีนไม่ปล่อยกู้ให้กับกัมพูชาแม้แต่โครงการเดียว เพราะว่าโครงการต่างๆนะครับที่เขมรทำมาล้วนแต่ล้มเหลวมาโดยตลอด แถมเขมรเองนะครับยังจะถูกประชาคมโลกนะครับเล่นงานซ้ำด้วย หลังจากมีปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงเกิดขึ้น จนผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกนะครับต้องได้ มีการออกแถลงการณ์นะครับประณามการออกเดินทางเยือนต่างประเทศแบบติดๆกันของฮุนเซนนะครับในช่วงเวลานี้ ประธานวุฒิสภานะครับของกัมพูชา ซึ่งก็ได้มีการสะท้อนถึงความพยายามในการแก้ไขปัญหาใหญ่ของประเทศ ที่รัฐบาลฮุนมาเนตนะครับกำลังเผชิญอยู่ในช่วงนี้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัญหาด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจที่เป็นหนึ่งใน4สาเหตุหลักนะครับที่นักวิเคราะห์ทางการเมืองในประเทศกัมพูชาเขาคาดว่า จะมีการส่งผลทำให้รัฐบาลที่นำโดยสมาชิกจากตระกูลฮุนเนี่ยนะครับจะมีจุดจบที่ไม่ดีนัก ซึ่งต้นเหตุอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้รัฐบาลเขมรต้องดิ้นรนหาทางเจรจากับผู้สนับสนุนรายใหม่นะครับนอกจากจีน เพราะว่าจีนนะครับไม่สนับสนุนอีกแล้ว ก็คือการที่จีนนะครับเริ่มถอนตัวออกจากกัมพูชา ดังเห็นได้จากการที่ไม่ปล่อยเงินสนับสนุนนะครับโครงการขุดคลองโฟนันเตโช ตามที่เป็นข่าวหลายสื่อข่าวนะครับได้มีการ ตีข่าวในเรื่องนี้ ซึ่งก็อาจจะดูเหมือนว่าการที่จีนไม่ให้ความสนใจในโครงการนี้นะครับอาจจะเพราะมองไม่เห็นศักยภาพของโครงการอย่างที่ควรจะเป็นหรือว่าเหตุผลอื่นใดนะครับก็แล้วแต่ที่ทำให้จีนลังเลที่จะมีการลงทุนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเจ้าหนี้ใหญ่ของกัมพูชารายนี้นะครับก็มีความคิดที่จะไม่ปล่อยเงินกู้ให้กับประเทศเขมรมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะว่าจากการเปิดเผยของสื่อดังนะครับอย่างรอยเตอร์เขาก็ได้มีการเปิดเผยว่าประเทศเขมรนะครับมีความที่ไม่มั่นคงในการที่จะมาตั้งโครงการ ในประเทศนี้ จีนนะครับเขาก็มองปัญหานี้ออกแล้วแต่ว่าพยายามที่จะไม่ปล่อยให้กับประเทศกัมพูชาไปตลอดจนได้มีข่าวนะครับออกมาว่าจีนเนี่ยนะครับไม่ปล่อยแล้ว ซึ่งข่าวรอยเตอร์นะครับเขาก็ได้เขียนไว้ในวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับข้อมูลจากกระทรวงการคลังกัมพูชาในช่วง 3 ไตรมาสแรกของปี 2567 เนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นว่าจีนยังไม่ได้มีการอนุมัติเงินกู้ใดๆให้กับกัมพูชาในปีนี้เลย เรื่องนี้นะครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการปล่อยสินเชื่อโดยรวมแก่กัมพูชา เนื่องจากว่าเจ้าหนี้รายอื่นๆนะครับเขาก็ได้เข้ามาปล่อยสินเชื่อรวมมูลค่าราว 1,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเกือบจะเท่ากับจำนวนที่ปล่อยกู้ให้กับประเทศในช่วง 9 เดือนแรกของปีที่แล้ว ธนาคารโลกนะครับก็ได้มีการลงนามเงินกู้มูลค่า 564 ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วในปีนี้ทำให้ธนาคารโลกนะครับเป็นผู้ให้กู้รายใหญ่ที่สุดของกัมพูชาในปี 2567 ตามมาด้วยญี่ปุ่นมูลค่า 262 ล้านเหรียญสหรัฐ การที่จีนนะครับหยุดการระดมทุนเป็นผลมาจากการลงทุนอย่างหนักในกัมพูชามาหลายปี โฆษกกระทรวงต่างประเทศของจีนนะครับไม่ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับเงินกู้ แต่เขาก็ได้ให้ข้อมูลว่าจีนและกัมพูชาเป็นเพื่อนที่แน่นแฟ้น เราจะยังคงเสริมสร้างความร่วมมือกับกัมพูชา และสนับสนุนกัมพูชาในการส่งเสริมการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชน โฆษกของกระทรวงการคลังกัมพูชาไม่ได้ตอบกลับคำร้องขอความเห็นทันทีนะครับ จีนก็เป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของกัมพูชาในปีที่แล้ว โดยมีเงินกู้มากกว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐตลอดทั้งปี มีเพียงธนาคารโลกเท่านั้นนะครับที่มีเงินกู้มากกว่าเมื่อปีที่แล้ว โดยมีเงินกู้ที่ลงนามแล้วมูลค่า 500 ล้านดอลลาร์ตามข้อมูลทางการ ซึ่งจากข้อมูลรายงานของรอยเตอร์นะครับก็เผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในนโยบายการลงทุนของจีนในกัมพูชาปี 2567 ซึ่งไม่มีการอนุมัติเงินกู้ใหม่แม้แต่โครงการเดียวนะครับ การตัดสินใจนี้สะท้อนถึงความระมัดระวังที่เพิ่มขึ้น หลังจากโครงการโครงสร้างพื้นฐานหลายแห่งในกัมพูชาประสบความล้มเหลว จีนซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของกัมพูชาก็มีส่วนร่วมในหนี้สินประเทศ1ใน 3ของมูลค่ารวม 11.6 พันล้านดอลลาร์ แต่ไม่มีการปล่อยกู้ใหม่ในช่วง 3 ไตรมาสแรกของปีนี้ แตกต่างจากปี 2566 ที่มีการปล่อยกู้กว่า 212 ล้านดอลลาร์ในช่วงเวลาเดียวกัน การหยุดการลงทุนของจีนนะครับก็ได้ส่งผลให้เจ้าหนี้รายอื่นๆนะครับเข้ามามีบทบาท โดยธนาคารโลกเองและญี่ปุ่นก็กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักแทน การปล่อยเงินกู้มูลค่า 564 ล้านดอลลาร์จากธนาคารโลกในปีนี้ ชี้ให้เห็นถึงการปรับโครงสร้างแหล่งเงินทุนของกัมพูชาด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับไม่เพียงสะท้อนถึงการปรับตัวของจีนต่อความเสี่ยง แต่ยังเผยถึงการเปลี่ยนแปลงบทบาทของกัมพูชาในเวทีการลงทุนระดับนานาชาติ แม้ว่าจีนเองจะยังคงรักษาความสัมพันธ์ทางการทูต โดยเน้นย้ำความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน แต่คำถามสำคัญก็ยังคงอยู่ว่ากัมพูชาจะสามารถดึงดูดการลงทุนใหม่ในระยะยาวได้หรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อโครงการใหญ่ๆ เช่น คลองฟูนันเตโชล้มเหลว ในการสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนไปแล้ว การที่จีนนะครับระงับการปล่อยเงินกู้ให้กับกัมพูชา แม้จะเคยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของประเทศ ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สะท้อนถึงปัจจัยหลายประการนะครับ ซึ่งปัจจัยนั้นนะครับ ข้อแรกเลยก็คือความล้มเหลวของโครงการเดิม ซึ่งโครงการนะครับพื้นฐานที่จีนสนับสนุนในกัมพูชาหลายแห่งไม่ได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย ส่งผลต่อความเชื่อมั่นและประเมินความคุ้มค่าในการลงทุนระยะยาว ซึ่งปัจจัยที่2นะครับเป็นแนวโน้มเชิงภูมิรัฐศาสตร์ จีนนะครับอาจปรับลดการพึ่งพากัมพูชา เนื่องจากต้องเผชิญแรงกดดันจากประชาคมโลก ในประเด็นสิทธิมนุษยชน รวมถึงการจัดการหนี้ในประเทศกำลังพัฒนา ปัจจัยต่อมานะครับการเปลี่ยนแปลงบทบาทของเจ้าหนี้รายอื่น การที่ธนาคารโลกนะครับและญี่ปุ่นเข้ามาแทนที่ในฐานะแหล่งเงินทุนหลัก ชี้ให้เห็นว่าโครงสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศกำลังมีการเปลี่ยนแปลงไป และปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือผลกระทบต่อกัมพูชานั่นเอง การขาดการสนับสนุนจากจีนในปีนี้อาจสร้างแรงกดดันต่อเศรษฐกิจและนโยบายของรัฐบาลฮุนมาเน็ต โดยเฉพาะเมื่อหนี้ของประเทศยังสูงขึ้นนะครับ เมื่อเรามองประเด็นเข้าลึกไปอีกนะครับ จะเห็นว่าการตัดสินใจของจีนในการหยุดปล่อยเงินกู้อาจเป็นสัญญาณถึงการเปลี่ยนผ่าน จากการลงทุนที่เน้นความสัมพันธ์ทางการเมือง ไปสู่การเน้นความยั่งยืนและผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ สำหรับกัมพูชาความไม่แน่นอนในแหล่งทุนจีน อาจส่งผลกระทบเชิงลบต่อโครงการสำคัญที่ยังไม่ได้เริ่มต้น ขณะที่การเพิ่มบทบาทของธนาคารโลกและญี่ปุ่น แม้จะช่วยบรรเทาปัญหา แต่การกู้ยืมจากองค์กรระหว่างประเทศ มักมาพร้อมเงื่อนไขที่เข้มงวด ในระยะยาวนั้นนะครับ กัมพูชาก็อาจจะต้องปรับตัว เพื่อที่จะมีการกระจายความเสี่ยงในการพึ่งพาแหล่งทุนจากจีน และสร้างความโปร่งใสในโครงการลงทุน เพื่อดึงดูดเจ้าหนี้รายใหม่ด้วยนะครับ สิ่งนี้มันก็สะท้อนถึงความท้าทายของประเทศเล็กๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างการพึ่งพาประเทศมหาอำนาจ และการสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจภายในนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นรายละเอียดของประเทศเขมรนะครับที่ จีนส่งสัญญาณต่อเขมรแล้วว่าจะไม่ให้เงินทุนในการสร้างโครงการต่างๆในประเทศกัมพูชาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าขาดความเชื่อมั่นในประเทศกัมพูชา เพราะว่าได้มีตัวอย่างมาแล้วนะครับ จากที่จีนให้ทุนไปสร้างโครงการต่างๆในกัมพูชา ผลปรากฏว่ามันล้มเหลวนะครับ ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดเอาไว้ ทำให้จีนขาดความเชื่อมั่นในประเทศนั้นไปนะครับ จีนณตอนนี้ก็คือไม่ให้ทุนในเขมรนะครับในการสร้างโครงการต่างๆ แต่ว่าในตอนนี้นะครับปัจจุบันประเทศกัมพูชาเอง ซึ่งผู้นำนะครับโดยเฉพาะฮุนเซนนะครับที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาของประเทศเขมรนะครับได้มีการเดินทางไปยังประเทศต่างๆ เพื่อที่จะไปขอเงินทุนนะครับ หลายคนก็มองว่าฮุนเซนนะครับไปขอเงินที่จะมาทำโครงการหรือว่ามาพัฒนาประเทศของตัวเองนะครับ ซึ่งก็ได้มีการเที่ยวไปขอเงินกับประเทศต่างๆ ผู้นำประเทศต่างๆนะครับ อย่างล่าสุดนะครับก็เห็นไปที่ตุรกีนะครับ และก็ไปที่ประเทศอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งก็ทำให้ยูเนสโกนะครับก็ได้ออกมาประณามกัมพูชาว่า การที่ผู้นำกัมพูชานะครับได้เที่ยวออกไปยัง ประเทศต่างๆนะครับ ไปหาผู้นำประเทศต่างๆ มันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็บวกกับที่ประเทศเขมรมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ ก็ทำให้ประเทศต่างๆ เห็นว่าขาดความเชื่อมั่นและก็น่าเชื่อถือนะครับ ผู้นำนะครับของประเทศเขมรก็คงต้องคิดพิจารณาแล้วว่าประเทศของตัวเองนะครับทำอะไรไว้จนต้องทำให้ยูเนสโกออกมาประณามแบบนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวไทยเรากันบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง มุมมองแรกนะครับบอกว่ากู้มาขุดคลองขนถ่ายสินค้าขนาดใหญ่ แต่ได้คลองไส้ไก่โคกหนองนาโมเดล ใครจะให้อีก มุมมองถัดมานะครับบอกว่า ผู้นำเดินสายขอทานนานาชาติ เอาเงินเข้ากระเป๋า สู่จนประชาชนแอบเข้ามาขอทานที่ไทยรวมกันทั่วหน้า มุมมองต่อมาครับบอกว่า ความสามารถของฮุนเซน ผู้นำของเขมร ประชาชนเดินตามตอกตอก มุมมองถัดมานะครับบอกว่า คนประเทศอื่นเขายังรู้สึกเลย ที่เห็นชัดก็คือสนามบิน พอสร้างสนามบินเสียมเรียบ ในถิ่นทุรกันดารเสร็จ ก็ปิดสนามบินเก่าไปเลยแบบไม่ให้ใช้งาน พอสนามบินเสียมเรียบล้มเหลว ก็ไปกู้สร้างใหม่แบบอลังการในกรุงพนมเปญอีก แทนที่จะเอามาสร้างระบบขนส่งสาธารณะเข้าถึงตัวเมืองที่ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วกว่า และเกิดประโยชน์ยั่งยืนกว่า ยิ่งคลองฟูนันเตโชยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกมุมมองต่อมานะครับบอกว่ารู้จักจีนน้อยไป สถานการณ์เปลี่ยนไปเป้าหมายก็เปลี่ยนไปตาม EU แบนสู้ปล่อยให้ตกต่ำหรือว่าล้มละลายก็ไม่ต้องลงทุนเยอะลาวคือตัวอย่าง มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ลองดู ลองเลี้ยงดู อสรพิษตัวร้าย กัดได้แม้แต่ผู้มีคุณ ไม่รู้จักมิตรและน้ำใจ แฝงด้วยความคิดว่าฉลาดและพร้อมจะเอาเปรียบ มุมมองถัดมานะครับบอกว่า สงสัยข้างบ้านอาจจะมองแล้วว่า ใกล้ล้มละลายเมื่อไหร่ก็จะหลบหนีไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ส่วนหนี้จีนก็ให้ประเทศรับไป มุมมองสุดท้ายของ EP นี้นะครับบอกว่า จีนอยากส่งของไปขายยุโรปผ่านกัมพูชา แต่กัมพูชาโดนแบน 100% จีนก็โดน 100% คร้านให้ประเทศจีนอีกแล้ว เอาละครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเน็ตไทยของเรานะครับ บางคอมเมนต์ซึ่งก็เป็นส่วนน้อยนะครับ จริงๆแล้วก็มีอีกหลายคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับประเทศกัมพูชาและประเทศจีนนะครับ ในการที่ตัดหางปล่อยวัดประเทศกัมพูชาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ